นันทินีตอนที่ 158 ไพรวีมาที่ออฟฟิศบอกวรุณว่าเธอจะมาคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างอนันต์กับอนันดีเธอคิดว่ามันมีความลับมากมายวรุณขอโทษเธอที่เขาปิดบังความจริงบอกอนันต์บอกทุกอย่างแก่เขาแล้วซึ่งไพรวีเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาไพรวีบอกตอนนี้เธอให้ความสำคัญกับเรื่องของอนันต์กับอนันดีเท่านั้นวรุณบอกเขาเคารพการตัดสินใจของเธออนันดีมาที่นั่นวรุณขอโทษเธอที่เขาปิดบังความจริงดียากอดอนันดีบอกให้อนันดีอย่าทำให้พวกเขาเป็นห่วงอีกไพรวีบอกเธอจะไม่ขอให้อนันดีให้อภัยอนันต์แต่บริษัทนี้เป็นผลงานของอนันดีเธอขอให้อนันดีอย่าทำแบบนี้อีกจิกาบอกให้อนันดีโยนปัญหานี้ทิ้งไปและเดินหน้าต่อไปจากนั้นเขาบอกว่าอนันดีช่วยพวกเขามาโดยตลอดและเธอสามารถไว้ใจพวกเขาได้ต่อมาอนันดีวาดรูปเต้นรำคนเดียวอยู่ในบ้านจิก้ากับดียามาหาบอกว่าพวกเขาเอาอาหารจีนจากร้านที่เธอชอบมาให้พวกเขาคิดถึงเธออนันดีบอกเธอกำลังมีสมาธิกับการวาดรูปและหลงไหลในเสียงดนตรีไม่คิดว่าจะมีใครมาหาเธอจิก้าบอกสิ่งที่ดีที่สุดมักจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดดิยาบอกพวกเขาจะกินอาหารค่ำด้วยกันอนันดีบอกเธอไม่หิวจิกาบอกเธอว่าพวกเขาจะเต้นรำกับเธอด้วยอนันดีตอบตกลงและขอตัวไปเข้าห้องน้ำจิกาบอกดิยาว่าอนันดีดูเศร้าโศกมากดิยาบอกพวกเขาจึงวางแผนนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้อนันดีรู้สึกดีขึ้นต่อมาจิกาบอกให้อนันดีกินอาหารให้อร่อยและเล่าเรื่องตลกที่ร้านอาหารให้เธอฟังดิยาบอกเธอชอบนิสัยการแบ่งปันและเอาใจใส่ของอนันดีอนันดีขอบคุณทั้งสองที่มาหาเธอจากนั้นเธอนึกถึงอนันต์ก็ร้องไห้และเดินหนีไปจิกาบอกเธอว่าเธอกำลังทรมานตัวเองให้เธอไปคุยกับอนันต์เพื่อจะเคลียร์ความเข้าใจผิดเธอปฏิเสธจิกาจึงบอกให้เธอให้อภัยแก่อนันต์อนันดียังคงปฏิเสธบอกว่าอนันต์ทำลายความไว้วางใจของเธอจิกาบอกเธอมีจิตใจกว้างขวางและเธอยังเคยให้อภัยเขาด้วยอนันดีบอกเธอไม่เคยรักเขาแต่เธอรักอนันต์ซึ่งมันทำให้เธอเจ็บปวดมากเธอดีใจที่เธอให้อภัยจิกาไม่อย่างนั้นเธอคงจะสูญเสียเพื่อนที่ดีไป วันต่อมาอนันต์ปฏิเสธที่จะกินอาหารเช้าไพรวีบอกให้เขาให้เวลาแก่อนันดีอนันต์บอกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงโกรธมากและมันไม่ได้แตกต่างกันไม่ว่าเขาหรือวรุณจะเป็นคนลงทุนก็ตามไพรวีบอกเขาทำผิดเพราะความไว้วางใจมาพร้อมกับความซื่อสัตย์เขาต้องให้เวลาแก่อนันดีบ้างอนันต์บอกเขารู้จักอนันดีมาตั้งแต่เด็กเธอต้องทนทุกข์มามากในที่สุดสถานการณ์เธอก็ดีขึ้นแต่เขากลับทำให้เธอต้องเจ็บปวดอีกครั้งและเขารู้สึกโกรธตัวเอง ไพรวีบอกว่าเขาควรเปิดใจพูดคุยกับอนันดีเพื่อทำให้ความสัมพันธ์พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอนันต์บอกเขาจะพยายามไพรวีบอกเวลาจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นต่อมาดียามาที่ออฟฟิศพบว่าอนันดียังคงโกรธอนันต์อยู่จึงโทรบอกให้อนันต์มาที่ออฟฟิศพนักงานหญิงคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือจีกาบอกว่าเธอติดต่อมิสเตอร์ชามาไม่ได้ทำให้อนันดีโกรธมากคงจะไล่เธอออกจีกาบอกเขาจะไปคุยกับอนันดีเองต่อมาจีกาบอกอนันดีว่าเขาได้คุยกับผู้ช่วยของมิสเตอร์ชามาแล้วอนันต์บอกจีกาว่าเขาหวังว่าจะไม่ใช่ระวีชามาจีกาบอกว่าใช่อนันต์บอกพวกเขาจะไม่ทำธุรกิจกับระวีและให้จีกาหาคนอื่นแทนจีกาบอกพวกเขาจะขาดทุนได้อนันต์ก็ยืนกรานว่าพวกเขาจะไม่ทำธุรกิจกับระวีอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไปอนันดีบอกจีกาว่าพวกเขาจะทำธุรกิจกับระวีเท่านั้นนันทินีตอนที่ 159 อนันต์บอกให้อนันดียกเลิกคำสั่งซื้อกับระวีอนันดีโต้เถียงกับเขาอนันต์บอกมันเป็นคำสั่งของเขาเพราะเขาเป็นหัวหน้าอนันดีบอกให้เขาเลิกพูดเรื่องนี้อนันต์จึงเดินจากไปด้วยความไม่พอใจดิยามาบอกอนันดีว่าเธออยากคุยด้วยเกี่ยวกับเหตุผลที่แท้จริงที่อนันต์ไม่ต้องการทำธุรกิจกับระวีอนันดีบอกเธอรู้มาว่าอนันต์เคยทะเลาะกับระวีในงานปาร์ตี้ดิยาบอกอนันต์พยายามปกป้องเธอจากความอับอายเธอไปบ้านของระวีหลังจากงานปาร์ตี้และระวีกับเพื่อนๆจะลวนลามเธอแต่อนันต์ไปช่วยเธอไว้เขาคงรู้ว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจหลังจากเหตุการณ์นั้นอนันดีคิดว่าเธอเข้าใจอนันต์ผิดบอกว่าพวกเขาควรจะแจ้งความจับระวีดียาปฏิเสธบอกตอนนั้นเธอเต็มใจไปกับระวีอนันดีบอกถึงอย่างนั้นระวีก็ไม่สามารถลวนลามดียาได้พวกเขาจะไม่ทำธุรกิจกับระวี ต่อมาอนันดีมาหาอนันต์ขอโทษเขาที่เธอทำเกินเหตุอนันต์บอกไม่เป็นไรเขาจะไม่ไปยุ่งกับเธอจนกว่าปัญหาใหญ่จะเกิดขึ้นเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เขาควรจะบอกเธอเกี่ยวกับระวีพวกเขาจะได้ทำให้ระวีถูกจับกุมอนันต์บอกดียาไม่ได้คุยเรื่องนี้กับเขาอนันดีบอกว่าดียาไม่กล้าคุยกับเขาโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองทางด้านดียานึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ระวีพยายามจะลวนลามเธออนันต์มาขอโทษดียาบอกว่าวันนั้นเขาไม่ควรปล่อยให้เธอไปกับระวีเลยอนันดีบอกดียาว่าพวกเขาจะแจ้งความจับระวีเพื่อช่วยผู้หญิงคนอื่นๆด้วยเธอบอกให้ดียาไม่ต้องกังวลเรื่องธุรกิจพวกเขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อเหตุการณ์นี้ได้อนันต์รู้สึกภูมิใจในตัวของอนันดีบอกว่าการทำแบบนี้อาจจะส่งผลเสียต่อพวกเขาได้เพราะพวกเขาไม่มีหลักฐานเอาผิดระวีอนันดีบอกพวกเขาจะต้องหาทางจนได้จิกามาถามอนันดีเกี่ยวกับการสั่งซื้อกระดุมเสื้ออนันดีบอกพวกเขาจะเปลี่ยนรูปแบบกระดุมใหม่จิกาบอกให้อนันดีคิดดูอีกทีจากนั้นเขาถามดียาว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างดียาบอกมันเป็นความผิดของเธอเองและทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในปัญหา จิกาบอกเขาเข้าใจระวีดียาได้ยินก็ไม่พอใจจิกาบอกให้ดียาอย่าเข้าใจเขาผิดเขาเองก็เป็นเหมือนระวีเพราะเขาเคยคุกคามอนันดีมาเยอะมากแต่ตอนนี้เขาเคารพอนันดีเพราะอนันดีเป็นนักต่อสู้และเธอก็ควรต่อสู้เช่นเดียวกันอนันดีคิดอะไรบางอย่างได้บอกอนันต์ว่าพวกเขาจะเปิดโปงระวีในงานเฉลิมฉลองเทศกาลโฮลี่อนันต์เห็นด้วยบอกพวกผู้ชายไร้อย่างอายจะต้องคิดว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะสัมผัสผู้หญิงในวันโฮลี่อนันดีบอกว่าพวกเขาจะจัดโครงการและจะให้ลูกค้าผู้หญิงมาเข้าร่วมกับพวกเขาพวกเขาจะต้องทำให้ผู้หญิงเลิกคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อและต้องทำให้ผู้หญิงกลายเป็นนักสู้อนันต์กล่าวชื่นชมเธอว่ายอดเยี่ยมมากต่อมาอนันดีมาที่ออฟฟิศบอกพนักงานว่าวันนี้พวกเขาจะต้องจัดส่งสินค้าจากนั้นเธอขอให้ดียาเป็นตัวแทนของผู้หญิงในเทศกาลโฮลี่เพื่อที่พวกผู้ชายจะไม่กล้าทำตัวไม่ดีกับผู้หญิงคนไหนดียาก็ตอบตกลงนันทินีตอนที่ 160 วันต่อมาอนันดีไลฟ์สดพูดถึงเกี่ยวกับความประพฤติที่ไม่ดีของระวีเธอโน้มน้าวให้ผู้หญิงรวมพลังกันและอย่ายอมผู้ชายที่ไม่ดีพวกผู้หญิงต่างบอกว่าพวกเธอจะสนับสนุนอนันดีอนันดีถามดียาว่าพวกเขาจะแจ้งความจับระวีหรือไม่ดียาบอกเธอจะสู้จนถึงที่สุดต่อมาอนันดีโทรเรียกตำรวจให้มาพบและเล่าเรื่องของระวีให้ตำรวจฟังตำรวจบอกพวกเขาไม่มีหลักฐานเอาผิดระวีอนันดีบอกว่าระวีไม่มีสิทธิ์ทำตัวไม่ดีกับคนอื่นและศาลจะเป็นคนตัดสินเองว่าระวีมีความผิดหรือไม่แต่ตำรวจจะต้องรับการแจ้งความของพวกเขาตำรวจตอบตกลงบอกให้อนันดีเตรียมหาทนายความเอาไว้ดียาขอบคุณอนันดีอนันดีบอกว่าระวีจะต้องถูกลงโทษทางด้านไพรวีบอกอนันต์ว่าเธอจะไปแสดงความยินดีกับอนันดีสำหรับการจัดโครงการที่ยอดเยี่ยมอนันต์บอกว่าไม่มีใครเล่นโฮลี่กับเขาไพรวีบอกให้เขาไปคุยกับอนันดีอนันต์บอกเขาจะให้เวลาแก่อนันดีและเธอจะกลับมาหาเขาเองถ้าเธอต้องการต่อมาดียาช่วยจีกาจัดเตรียมงานเฉลิมฉลองเทศกาลโฮลี่ที่ออฟฟิศจีกาบอกเธอว่าเขาภูมิใจในตัวเธอที่เธอยิ้มได้ดียาบอกมันเป็นเพราะเขาเธอขอบคุณที่เขาทำให้เธอเข้าใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอจีกาบอกว่าเพราะพวกเขาเป็นเพื่อนกันต่อมาไพรวีมาหาอนันดีถามว่าเธอมองหาใครอยู่หรือไม่อนันดีปฏิเสธบอกให้ไพรวีมาสนุกกับงานไพรวีบอกอนันต์จะไม่มา จากนั้นเธอเล่าว่าอนันต์ยังเป็นเด็กตอนที่เขารู้ว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอ เธอรักเขาที่สุดและเขาเคยแสดงความสุขออกมาแต่หลังจากที่ผ่านความเศร้าโศกและความเสียใจมามากมายเขาก็ไม่เคยแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองอีกราชูพาปุตตูลูกสาวของเขามาร่วมงานและสวมมงกุฎที่ปุตตูทำให้กับดียาจากนั้นเขากอดเธออวยพรให้เธอมีความสุขดียาตกใจถามว่าทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้ราจูบอกเพราะเขารักเธอดียาบอกเธอรักพวกเขาทั้งสองคนจากนั้นพวกเขาก็เล่นสาดสีกันอย่างสนุกสนานทางด้านอนันดีโทรหาอนันต์บอกว่าดียาถามหาเขาอนันต์บอกเขาบอกดียาแล้วเมื่อเช้าเขาจะไม่ไปร่วมงานและดียาถามหาเขาจริงหรือไม่อนันดีแก้ตัวว่าวรุณก็ถามหาเขาเช่นกันอนันต์ถามว่าเธอคิดถึงเขาและอยากให้เขาไปร่วมงานใช่หรือไม่อนันดีบอกว่าใช่เพราะมันจะดีต่อธุรกิจของพวกเขา อนันต์ปฏิเสธและวางสายไปปิงกูบอกให้จีกาดื่มกัญชาแต่จีกาปฏิเสธบอกว่ามันเป็นงานเลี้ยงของออฟฟิศต่อมาอนันต์มาร่วมงานที่ออฟฟิศอนันดีบอกเขาว่าเธอรู้ว่าเขาจะต้องมาอนันต์บอกเขารู้ว่าเธอคิดถึงเขาเธอจึงโทรตามเขาเธอปฏิเสธอนันต์จึงบอกว่าเขาจะกลับแล้วอนันดีบอกเธอล้อเล่นเธออยากให้เขาทาผงสีให้เธอก่อนคนอื่นอนันทาผงสีที่ใบหน้าเธอขอบคุณที่เธอให้อภัยเขาอนันดีทาผงสีที่ใบหน้าอนันต์แต่เขาบอกมันไม่ง่ายขนาดนั้นเขาก็วิ่งหนีออกไปนันทินีตอนที่161วรุณกับไพรวีทาผงสีที่ใบหน้าให้กันและกันไพรวีเห็นวรุณมีท่าทีประหลาดใจวรุณบอกเขาไม่รู้จะตอบสนองเธออย่างไรเขาเพิ่งเคยเห็นรอยยิ้มของเธอเป็นครั้งแรกเขาขอให้เธอยิ้มต่อไปเพราะมันทำให้เธอดูดีอนันต์ดื่มเครื่องดื่มผสมกัญชาที่ปิงกูทำเห็นภาพหลอนว่าทุกคนคืออนันดีอนันดีถามจีกาว่าทำไมเขาถึงไม่ทาผงสีให้เธอบ้างและเขากำลังหลบเลี่ยงเธออยู่จิกาบอกเขานึกถึงอดีตของพวกเขาเขาขอโทษเพราะเขารู้ว่าเขาทำผิดต่อเธออนันดีบอกเธอให้อภัยเขาแล้วเธอขอให้เขาลืมเรื่องเหล่านี้และเดินหน้าต่อไปจิกาบอกมันไม่ง่ายเลยอนันดีบอกเธอไม่อยากเห็นเขาเป็นแบบนี้บอกให้เขายิ้มจิกาก็ยิ้มและทาผงสีที่ใบหน้าให้อนันดีต่อมาอนันดีพบว่าอนันต์มีอาการมึนเมาก็คิดว่าเขาคงจะดื่มกัญชามาอนันต์บอกเขาคิดถึงเธอมากอนันดีบอกเธอจะให้ดียากับไพรวีพาเขากลับบ้านอนันต์บอกพวกเขาจะเต้นรำและสนุกด้วยกันดียาเฝ้ามองราจูทำงานไพรวีมาบอกดียาว่าเธอคิดว่าดียาดูไม่มีความสุขเธอรู้ว่าดียาคิดอะไรอยู่ดียาบอกเธอมีความสุขแต่เธอรู้ว่าเธอทำผิดเธอควรที่จะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้เธอเคยให้สัญญากับไพรวีว่าเธอจะไม่ทำผิดแบบนี้อีกเธอจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นไพรวีบอกว่าดียาเป็นคนดีแล้วดียาถามว่าราจูจะได้สิทธิ์เข้าพักอาศัยที่ NGO ได้อย่างไรเพราะที่นั่นมีไว้สำหรับผู้หญิงเท่านั้นไพรวีบอกปุตตูถูกครอบครัวทอดทิ้งดังนั้นปุตตูจะได้สิทธิ์เข้าพักแต่ปุตตูอยู่กับราจูซึ่งเธอเรียกเขาว่าพ่อและ NGO จะไม่แยกทั้งสองออกจากกันดียาบอกว่าไพรวีทำถูกต้องแล้วไพรวีปฏิเสธบอกว่ามันเป็นความคิดของอนันดีต่างหากเพราะอนันดีดูว่าราจูเป็นคนดีจึงจ้างเขามาทำงานที่ออฟฟิศ ด้านอนันต์สาดน้ำใส่อนันดีทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันอนันดีไปหยิบผ้าขนหนูมาจากตู้พบรูปถ่ายของอนันต์กับผู้หญิงคนหนึ่งอนันต์บอกว่าเธอคงคิดว่าเขาหลอกลวงเธอและเธอสามารถไปจากเขาได้อนันดีบอกให้เขาใจเย็นลงและเธอไม่ได้คิดที่จะทำอะไรเลยอนันต์บอกว่าไพรวีกับเมหุนรับเขาเป็นลูกบุญธรรมเขารู้เรื่องนี้ตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาไว้ใจเมหุนมากกว่าไพรวีเพราะเขารู้สึกได้เสมอว่าเธอปิดบังอะไรบางอย่างจากนั้นเขาก็ได้รู้ว่าไพรวีปิดบังความจริงที่ว่าเมหุนเคยข่มขืนชีราและเมหุนก็ฆ่าชีราด้วยเขารู้สึกเจ็บปวดที่รู้ว่าชีราเป็นแม่ของเขาแต่มันก็สายไปแล้วอนันดีปลอบเขาบอกเธอสัญญาว่าเธอจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอเธอจะไม่มีวันทอดทิ้งเขาไม่ว่ากรณีใดๆนันทินีตอนที่ 162 อนันต์จูบอนันดีอนันดีนึกถึงจีกาจึงผลักอนันต์บอกให้เขาอย่าเข้ามาใกล้เธอเธอร้องไห้บอกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้ปิงกูบอกจีกาว่ามันเป็นโอกาสดีที่จีกาจะหาแฟนจากเทศกาลโฮลี่พวกเขาจะกลับไปปาร์ตี้กันที่บ้านจีกาบอกเขากำลังรออนันดีอยู่ปิงกูบอกถ้าจิกายอมรับความรู้สึกของตัวเองว่ารักอนันดีก็ให้ลงมือตอนนี้เลยและเขาก็มีแผนการจิกาบอกเขาไม่ได้รีบร้อนปิงกูบอกว่าจิกากำลังเสียเวลาหลายปีเพราะความคิดแบบนี้ไม่อย่างนั้นจิกาก็คงจะมีลูกกับอนันดีไปนานแล้วตอนนี้อนันต์ก็กลับมาแล้วอนันต์กับอนันดีอาจจะลงเอยกันก็ได้จิกาบอกให้ปิงกูหยุดพูดปิงกูบอกให้จิกาลงมือทำไม่อย่างนั้นอนันดีจะแต่งงานกับอนันต์ฝ่ายอนันต์ขอโทษอนันดีที่เขาทำให้เธอไม่สบายใจเขาเข้าใจว่าเธอก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกันอนันดีบอกเธอก็ต้องการแต่เธอนึกถึงจีกาทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวเพราะจีกาเคยพยายามบังคับเธออนันต์บอกเธอแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเธอเข้มแข็งและลืมอดีตไปแล้วแต่ว่าเธอกำลังหนีจากความจริงเหล่านั้นมันทำให้เธออ่อนแออนันดีก็เห็นด้วยอนันต์บอกให้เธอลืมเรื่องในอดีตและเดินหน้าต่อไปเขาไม่ได้หึงเธอเวลาที่จิกาอยู่ใกล้เธอแต่เขาแค่กลัวว่าเธอจะลืมอดีตไม่ได้อนันดีบอกจิกาไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เธอเดินหน้าต่อไปไม่ได้แต่เป็นเพราะตัวของเธอเองจิกายังคงรู้สึกผิดและเธอขอให้เขาอย่าโทษจิกาอนันต์บอกเธอต้องนึกถึงตัวเองและเดินหน้าต่อไป อนันดีบอกเธอต้องการเวลาอนันต์ตอบตกลงบอกเขาจะอยู่เคียงข้างเธอดียากับไพรวีกำลังจะกลับบ้านแต่รถยางรั่ววรุณมาเสนอความช่วยเหลือแต่ไพรวีบอกพวกเธอจองรถแท็กซี่แล้ววรุณบอกอีกนานกว่ารถแท็กซี่จะมาดียาก็เห็นด้วยไพรวีตอบตกลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อมาไพรวีกับดียากลับมาที่บ้านเห็นอนันต์กับอนันดีอยู่ด้วยกันก็รู้สึกแปลกใจดียาถามว่าทำไมอนันดีถึงใส่เสื้อผ้าเธอและเกิดอะไรขึ้นที่นี่ไพรวีบอกให้ดียาอย่าขัดขาอนันต์อนันต์บอกอนันดีว่าเขาจะไปส่งเธอที่บ้านแต่อนันดีปฏิเสธและขอตัวกลับไปอนันต์บอกไพรวีว่าวันนี้เขามีความสุขมากไพรวีบอกความสัมพันธ์ของเขากับดียากำลังดีขึ้นและเขากับอนันดีก็กลับมาคืนดีกันแล้วอนันต์บอกเขาไม่รู้ว่าเขากับอนันดีจะได้อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่เพราะอนันดีนึกถึงอดีตเวลาที่เห็นจิกาไพรวีบอกให้อนันต์ช่วยอนันดีเพราะพวกเขาสมควรได้รับความสุขและมีอนาคตที่สวยงามด้วยกันดียาบอกให้ไพรวีให้โอกาสตัวเองรวมทั้งวรุณด้วยเพราะวรุณชอบเธอไพรวีบอกเธอไม่ต้องการให้โอกาสคนอื่นแต่ดียาควรจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งต่อมาอนันต์มาพบจิกาบอกให้จิกาเลิกยุ่งกับอนันดีเพราะอดีตของจิกายังคงรบกวนจิตใจของอนันดีอยู่จิกาบอกเขาหวังดีต่อเธอเขาจะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธออนันต์บอกเขาหวังว่าจิกาจะออกไปจากชีวิตของอนันดีจิกาบอกอนันดีเคยจัดการกับสิ่งต่างๆได้โดยไม่มีอนันต์แต่ถ้าเธอขอให้เขาไปเขาก็จะไปแต่เขาจะไม่ทำตามคำพูดของคนอื่นอนันต์บอกจิกาไม่เข้าใจจิกาบอกว่าอนันดีเคยบอกเขาว่าเขามีความสำคัญในชีวิตของเธอดังนั้นเขาจะไม่ให้คนอื่นมาทำลายความสัมพันธ์ของเขากับเธอ